สวัสดีเพื่อนนักลงทุนนะครับ วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 มาพบกับเครื่องมือที่น่าสนใจของทาง eFinance ในแพ็กเกจ Platinum ตัวหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า TD SEQUENTIAL นะครับ ก็ตัวเลขที่นับ 9 นับ 13 หรือถ้าติดตามเพจม้าเฉียวดูหุ้น The Future อยู่ ก็จะได้ยินผมพูดถึงพี่ 9 พี่ 13 นะครับ เจ้าพี่ 9 พี่ 13 เนี่ย มันออกแบบโดยแนวคิดว่า เมื่อไหร่ที่เราจะไม่เดินตามมวลชนในตลาด เพราะมีแนวคิดที่ว่าตลาดเป็น Zero Sum Game ฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งก็ต้องเสีย โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มอนุพันธ์อย่างเช่นตัวฟิวเจอร์ แน่นอนว่าถ้าฝั่งหนึ่ง short อีกฝั่งหนึ่ง long มันต้องมีคนได้ตังค์สักคนหนึ่ง ไม่มีการเสียหายทั้งคู่นะ แล้วก็ไม่มีทาง win ทั้งคู่ แต่ด้วยแนวคิดของคุณโทมัสซีมาร์คที่เขาบอกว่า ถ้าตลาดเนี่ยมันต้องจ่ายเงินให้คนจำนวนมาก ตลาดก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ ตลาดจึงเลือกจ่ายให้กับคนกลุ่มน้อย ทีนี้ทำยังไงเราถึงจะไม่ follow คนกลุ่มมาก ลองนึกถึงภาพฝูงสัตว์ในสารคดีสัตว์โลก เวลามันวิ่งตามๆกันไป มันก็วิ่งไปโดยไม่รู้อิโหน่อิเหน่ไปตกหน้าผาตาย ทำยังไงเราจะไม่วิ่งตามคนส่วนมากเข้าไป เช่น ตอนนี้ตลาดมันเขียวๆอยู่ ดัชนีเซ็ตบวก 20 จุด ทุกคนรู้สึก happy เฮฮากระตือรือร้น อยากจะเปิด long future อยากจะ call option อยากจะซื้อหุ้น แต่เราสมควรที่จะไล่ราคาบริเวณนี้ไหม เครื่องมือ TD SEQUENTIAL บอกว่าไม่สมควรนะครับ ผมสร้างขอบเขตเอาไว้คือกรอบ 859.10 865 นะครับ ถ้าตั้งแต่ 11 โมงไปก็ดูช่วง 11 โมง 11 โมงครึ่งเนี่ยมันจะเป็นไฮไลท์ 11 โมง 11 โมงครึ่ง เที่ยงนะครับ ถ้ามันไม่เทรดในกรอบ 859.10 865 ให้ระวังว่ามันจะลงมาพักตัวนะครับ ลงมาพักตัวบริเวณไหน ก็คุณดูแนว Fibo ถัดมาเนี่ย มันก็จะได้ประมาณ 10 จุด 849 859 849 ก็แถว Fibo 38.2 วัด retracement จากตำแหน่ง x มา y นะครับ แล้วที่มันขึ้นมาแล้วเกิดสัญญาณ TD Sell Setup 9 ตรงนี้เขาอ่านว่า TD Sell Setup 9 นะ มันบ่งบอกว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็น exhaustion zone ของการขึ้น ให้ระวังว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือการพักตัวนะครับ การพักตัวคืออะไร พักตัวก็คือ พักแล้วขึ้นต่อ หรือ กลับตัว กลับตัวก็คือลงมาเลย ทีนี้ไม่ว่ามันเป็นพักตัวหรือกลับตัวการขึ้นจะถูกหยุดไว้ชั่วขณะหนึ่ง ดังนั้นบริเวณนี้การไล่เปิด long future ไล่ call option short put อาจจะต้องเฝ้าระวัง การไล่ซื้อราคาหุ้น อาจจะต้องเป็น selective buy ตัวไหนที่ขึ้นมาเยอะๆแล้วต้องเฝ้าระวัง เพราะ ในภาพใหญ่มันเป็น sideway วงกว้างนะ 1,250 1,300เนี่ยมันคือ sideway 50 จุด ถ้าเป็นดัชนีนะครับ ทีนี้ถ้าซอยแคบเข้าตัว future มันก็คือ 849 859 แล้วก็ 869 849 ช่วงละ 10 จุดนะ 859 869 โดยคุณ mark ดอกจันไว้ ตัวนี้มันเป็น5ค่ากลาง ของกรอบ ช่วง 10 จุดเนี่ย นะครับ ทีนี้เราต้องใช้แต่ TD SEQUENTIAL Standalone ไหม ไม่จำเป็น คุณดูนะ บริเวณเดียวกันเนี่ย มันเป็น แนวร่วม coincident ระหว่าง Fibonacci 61.8 เมื่อวัด retracement จาก x มา y ก็แปลว่าแถวแถวนี้มีนัยยะสำคัญนะ เราเจอ TD ตอนนี้ นะครับ บวก Fibo แล้วนะ ว่าแถวนี้คือ แนวต้านสำคัญ นะครับ ก็ตั้งแต่ 11 โมง 11 โมงครึ่งเที่ยงเนี่ย คุณดูนะ ถ้ามันไม่เข้าไม่ปิดเหนือกรอบ 859.10 865 ให้เฝ้าระวังว่ามันอาจจะหมดแรงแล้วลงมาพักตัวนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ ดองแดงดองแดง sideway อยู่ คุณก็ไม่ควรจะมาไล่ราคาแถวนี้ ถ้าไงรอพักตัวก่อน คือมันเปิดมาบวก เปิดมาก็บวกแรงแล้วนะฮะ ถึงแม้จะเห็นดัชนีตอนนี้บวกอยู่ 20 21 จุดก็ตามนะ แต่ในภาวะ ตลาดแบบนี้เนี่ย sideway 1250 1,300เนี่ย มันขึ้นลงได้แป๊บเดียววันสองวัน คุณก็เห็นมาแล้วนี่ วันก่อนที่มันขึ้นไป test high 1,300ถัดมาอีก2วัน ทำการ ลงมาวันละ 20 กว่าจุด 2 วันก็ 50 นะครับ ก็ เป็น indicator ตัวหนึ่งที่ ผมใช้ เป็นหลักเลยนะในตัวโปรแกรม eFinance แต่ว่าใช้ได้ในแพ็กเกจ Platinum นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองสอบถามทาง eFinance ดู มี Trial 15 วันให้ลองใช้ หรือสอบถามมาที่เพจม้าเฉียวดูหุ้นเพื่อให้ผมประสานงานก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ